เก็บเห็ดกันจ้าเช้านี้โตแล้วนะคะ เห็ดฟางโตแล้วค่ะ จับเม็ดได้3 วันโตแล้วค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ เก็บได้ดอกโตๆแล้วค่ะ อันเล็กก็เก็บไว้ก่อน กำลังขึ้นใหม่อีกเพียบเลยค่ะ ขึ้นเกือบเต็มแปลงแล้วค่ะ อันนี้กำลังขึ้นมาตามมาติดๆเลยค่ะนี่ตามมาแล้วค่ะ เม็ดเล็กๆตามขึ้นมาแล้วค่ะอีกแปลงหนึ่ง โซนนี้เกือบทุกแปลงแล้วค่ะที่จับเม็ดเหลือไม่กี่แปลงเองที่ยังไม่จับเม็ด อันนี้ก็มาแล้ว แปลงนี้ก็มาแล้วตอนเย็นก็เก็บได้แล้วนะคะเนี่ยแปลงนี้ นี่ค่ะตามมาแล้วค่ะ แปลงนี้ก็ตามมาแล้วค่ะ เหลือไม่กี่แปลงเองค่ะที่ยังไม่จับเม็ด สองแปลงนี้ยังค่ะกำลังจะเริ่มจับเม็ด แปลงนี้ก็มาแล้ว เหลือ3แปลงค่ะยังไม่จับเม็ด แปลงนี้ยังค่ะกำลังจะจับเม็ด แปลงนี้มาแล้วค่ะมาแล้วจับเม็ดแล้วค่ะกำลังเริ่มค่ะ แปลงสุดท้ายนี่พิลึกพิลั่นกับเขาจับก่อนเพื่อนเลย เป็นชุด2นะคะจับพร้อมกับชุดแรกเลยค่ะนี่ จับพร้อมกับชุดแรก แต่อยู่ในชุด2นะคะนี่จับ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ตอนเย็นก็เก็บได้เป็นบางลูกค่ะ โซนนี้แปลงเทเอ้ยไม่ใช่แปลงนี้แอดบล็อก อาดบล็อกนี่ยังไม่จับเม็ดแล้วค่ะชุดสุดท้าย6แปลงยังไม่จับเม็ดนะคะ